มันมันก็คงจะดูเป็นแบบทางการเนาะแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าวิธีการวางแผนนะมันดูแบบเหมือนเราตั้งใจมากๆเลยเนาะ
อืม
แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะคนอื่นเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ย เราแบบเอ้ยอยากแต่งด้วยความที่แบบเออรุดขอหรือเปล่าอาจจะดูไม่ตั้งใจแต่จริงๆเราแบบวางแผนทุกทุกอย่างคือวางแผนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะดูเหมือนเหมือนดูมันเป็นทางการมากอืม
ตั้งใจกันมาตลอด แค่เขาชวนกินข้าวก็คิดถึงอนาคตแล้วกูได้แต่งงานแน่ๆชุดแต่งงานในหัวก็มีตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
เออข้ามมื้อแรก
เออข้าว
เออ
โอ้
มื้อแรกก็รู้แล้วต้องแต่งงานแน่ๆเนาะมันเป็นมันมันเป็นความตั้งใจที่ไม่ตั้งใจแต่ตั้งใจเนาะ
โอ้โห
ครับ
กำลัง กำลัง process คำว่าตั้งใจไม่ตั้งใจตั้งใจ
เออแต่มันเป็นความตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ที่แบบพี่แอนก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับว่าตอนที่แต่งหน้าอยู่ข้างบนน่ะเพื่อนเจ้าสาวน่ารักมากขึ้นไปหาใช่ไหมก็ขึ้นไปแบบเออให้กำลังใจอะไรเงี้ยตอนนั้นพวกนั้นก็มีแอบบอกเขานะว่าแบบเออลมแรงลมแรงนิดนึงด้านล่างแต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนบอกไงแต่ไม่เป็นไรหรอกแบบปกติดีแล้วลมแรงดีกว่าร้อน
อืม
ปกติถ้ารับไหว้ ไม่มีคุณแม่
ก็จะมีคุณขอทวนชื่อนิดนึงนะคะ
วันนั้นก็บ่นมาจากกรุงเทพเหรอ
มองในกล้องกับมองในนี้ต่างกันนิดนึงพี่
อ้าวคิด
ในกล้องฟิ้งกว่าไง
อ๋อโอเค พี่เฟิร์นกินมาบอกในกล้องสวยกว่า
สวัสดี
จังหวะพระเอกเลยพี่
สุดยอดอะ
จังหวะพระเอกจริง สวัสดีครับ มาจากสงขลากันเลยใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับ ผมมานอนตรงเนี้ย
ตอนนี้อืม อ๋อยังเป็นคุณย่าเลย
ยายครับยาย
คุณยายนะครับ พี่แอนบอกคุณยายแข็งแรงมาก
หนาวมาก อืมแต่ว่าแต่ว่าก็ก็เป็นวันที่บรรยากาศหนาวแต่งานอบอุ่นมาก
อืมอืม
เออแบบทุกคนน่ารักมากทุกคนทำให้งานมันอบอุ่นมากอ่ะเออ
อืม
อืม
การหนาว
ถือพานแล้วก็ซองให้คนถือก็คือจะ
น่ารักมาก
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปด้านในใช่ไหมคะ พอขบวนเข้าไปข้างในครบแล้วค่ะ
ดีวะ
หนูก็จะแนะนำอ่าคุณแม่คุณป้าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวค่ะ แล้วก็จะให้ฝ่ายเจ้าบ่าวเขากล่าวสู่ขอ แล้วก็ทางนี้เราเป็นฝ่ายหญิงเราก็จะพูดไม่เยอะมากแล้วก็กล่าวรับค่ะส่วนมากก็จะแค่แบบว่า
ก็ไม่ได้เป็นคนจัดเองหรอกก็บอกเออแม่
แม่ปะ
assign ให้หน่อยว่า
อืมอืมใครถืออะไร
<laughs> พี่คนไหน อ่าแม่ก็เลยอ่า assign ให้ จัดแจงให้เลยเออ
อืม อืม
ก็ก็เลือกถูกคนหมายถึงว่าเลือกแม่ถูกละเพราะว่า ถ้าจะเป็นพ่อนี่ก็คงจัดแจงยากอยู่ เออ
พ่อเป็นคนใจดีมากป๊าป๊า
เออแกแกเกรงใจแกเกรงใจคนอื่นแล้วทีนี้ถ้าถ้า
ป๊าป๊าเป็นคนใจดีมาก
ถ้าถ้าเป็นแม่ปุ๊บก็อืม
ถ้าแม่มาฟังคลิปนี้แม่จะรู้สึกยังไงฉันใจร้ายเหรอ
ลงตัว ไม่
แม่เป็น organize ที่เก่งมากแม่นิดแม่นิดเป็น
อืม
organize ที่เก่งมากขอแค่บอกแบบเวลาพี่แอนกับพี่รุธเดินแบบไปที่บ้านเนี้ย
ไม่
จะถามทุกครั้งเลยว่าแบบเป็นไงบ้างลูกถึงไหนแล้วขาดอะไรให้แม่กับป๊าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ขนาดที่ให้มาแต่งหน้าด้วยตอนเช้าก็ไม่เป็นไรลูกหนูแต่งไปเลยเดี๋ยวแม่จัดการเอง
อืม อืม
เออ
อืมนั่นแหละลองในไปสองในฟัง
ซองมันจะมี
อะไรซองเป็น
เอ่อ ซองที่มีรูปเนี้ยก็คือมันให้
อืม
ให้คนที่เป็นประตูเงินประตูทองแปดคน
อืม อืม
บ้านเรามีใครชื่อโอมาไหม บ้านเรามีใครชื่อโอมาไหม ไม่มี
อ่ะไปค่ะมอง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 เทงมองเทงมองเทงมองเชิญค่ะ
ยกขบวนขันหมากขบวนใหญ่มาสู่ขอลูกสาววันนี้ครับนี่แหละครับลูกเขยรูปหล่อรอเลี้ยวให้ตกบน
รับของรับขวัญแล้วอยากได้ของรางวัลให้นางฟ้าคนสวยที่ถือพานให้ด้วยค่ะคุณพ่อค่ะ มารับถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะทีนี้วันนี้เปิดทางเลยไหมคะ อยากจะได้ยินเสียงเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวดังๆเลยค่ะ
ก็ รักแอนครับผม
ดังกว่านี้
รักแอนครับ
ได้ไหมคะ
ดังอีกเหรอ
ตะโกนเลย
รักแอนครับ
ชอบก็ได้ชอบ
หมูหมู เป็นนี่แหละครับ
เขาเป็นโค้ดลับบอกรักไม่มีคำว่ารัก
โทษเลย
เจ้าสาวได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
หมูหมู หมูหมู รักที่สุดครับ เอาจริงๆแล้วอะ ตอนที่เขาถามว่า
เออ
อ่า ให้ ให้พูดคำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำว่ารักอะเขาคิดไม่ออกเว้ย
อ่า
เอาพูดตรงๆคือเราเราคิดไม่ออกเพราะว่า เราไม่รู้จะสื่อยังไง
เออเออ
แต่แต่มีคำหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพูดบ่อยๆแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของคำว่ารักของเราได้
เออ อืม
เออมันก็เลยกลายเป็นคำนั้น
เออ
แปลกปะ
ฮะ
ไม่ไม่แปลกไหม
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกปกติเขาเป็นคนแบบ body language คนเนี้ย
เออ
ขอหนึ่ง step ได้ไหม
เพื่อเจ้าสาว
ยังไม่เคยเห็นเลยออก step เลยอ่ะ
แล้วเพลงอะไรเพลงนี้เหรอ
เพลงนี้ก็ได้
เพื่อนเจ้าบ่าวมีคนช่วยไหมคะ
พี่ไอ
เขาอยากดู step เจ้าบ่าว
พี่ไอ
พี่ไอช่วยรุ้นไหมคะ
พี่ไอช่วยน้องหน่อย เดี๋ยวโชว์ step ให้น้องหน่อย
เพลงเพลงขึ้นอยู่
จัดเลยพี่ไอ
เร็วพี่ไอช่วยน้อง
เพลงลำวง
จัดเลยครับ
อยากจะพูดได้ไหม
ได้
อ่ะจากเจ้าบ่าว
จะถึงมา
อ่ะคุณพ่อช่วยได้ค่ะ
แย่เลยแบบพี่ไอคิดท่าเลย
เอาเลย
อ่ะเร็ว
หนึ่งสอง
สาม
ไป
เอ้ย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  ขอบคุณค่ะ
มีดนตรีในหัวใจ
ข้อหาสงขานะคะ
ครับ
เช็คความแข็งแรงนิดนึงนะคะ ขออนุญาตให้ลองกระโดดตบสักห้าครั้งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเย้ เก่งมากค่ะ น่าจะดูแลพี่สาวของเราได้นะคะ เชิญผ่านประตูถัดไปได้เลยค่ะ
I want to ask you, what do you like the most about Ant?
ชอบอะไรในตัวพี่แอนที่สุดคือ
ได้ครับ
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเดี๋ยวจะ
โอเค ก็ชอบรอยยิ้มของแอนที่สุดครับผม Um, I like you uh, her smile.
ได้เลย
<laughs>
น้องสาวและพี่สาวของเจ้าสาว
ได้เลย
เอาไงดี
อยากได้อะไร
อยากได้อะไร เจ้าบ่าวถามอยากได้อะไร
คำถามไปเปิดไปปะ
อยากให้ไม่เอาจะร้องไห้โอเค อันนี้ไม่ใช่เวลาอวยพร โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม งานแต่งงานวันนี้เจ้าสาวณัฐริดาแก้วสุวรรณกับหานิตาแก้วสุวรรณใครสวยกว่า
โอ๊ยไม่เกี่ยวครับผม
จริงเหรอ สวยที่สุดในงานเลยเหรอ โอเค
ขอบคุณครับสวยที่สุดครับ
เจ้าบ่าวบอกว่าสวยที่สุด คงต้องเปิดให้แล้วล่ะ เปิดนะ เอาซองมาก่อน <laughs> มีเท่าไหร่เอามาให้หมด โอเค
เอาลอง
ได้รับ เค้กมา มีเยอะนี่ เฮ้ย โอเค ขอบคุณค่ะ
ร่มเย็นเป็นสุข มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
นะคะเอาละค่ะ เรียนเชิญคุณรุตประคองมือข้างซ้ายของคุณแอนขึ้นมาแล้วก็สวมขอความกรุณาช้าๆที่สุดนะคะรอกล้องด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณแอนขอบคุณคุณรุตหน่อยสิคะสวยๆขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้นะ โอเค
น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณแอนคะเช่นกันค่ะช้าๆนะคะสวมช้าๆรอกล้องหน่อยนะคะ
ตกเป็นของฉัน
ยิ้มครับ
โอเคไหมคะ
โอเคมองมาหน่อยจ้า
รอกล้องหน่อยค่ะ
ยิ้มให้กันอ่ากันอีกทียิ้มกันครับโอเคครับ
แล้วก็หลังจากนี้เจ้าบ่าวจะต้องขอบคุณเจ้าสาวด้วยค่ะ เจ้าสาวอ้าแขนแล้วหอมแก้มก็ได้หอมแก้มก็ได้ไม่ต้องกราบ
มีความสุขนะลูกนะอย่าตลกนะ
ขอเป็นเวอร์ชันภาษากลาง
เข้าใจไหม
อันนั้นยากคุณนะ
ย่าสั่งมา ทุกประการเลยนะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
โชคดีมากที่ได้พี่รุตนะครับขยันแล้วก็ ขยันเกินคนปกติครับสุดยอดมากครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปครับ
เดิมทีเนาะเกี่ยวกับงานแต่งอะพี่แอนกับพี่รุนรู้สึกว่าสิ่งที่ impact กับความรู้สึกของพวกเราสองคนจริงๆอะเป็นเรื่องของคน มากกว่าพิธีการ เหมือนตอนรดน้ำสังหรือสวมแหวนอะความรู้สึกที่ไปนั่งตรงนั้นอะไม่ใช่เพราะว่าเขารดน้ำบนมืออะแต่เพราะคำพูดที่เขาพูดกับเรา เออเหมือนตอนสวมแหวนก็เหมือนกันเออมันเป็นเพราะว่าเราเห็นแววตาของ ป้าของแม่ของป๊าป๊าของแม่เนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออแบบมันเป็นความรู้สึกของคนมากกว่าที่เราแบบ save moment นั้นไว้ในใจอะ
ทั้งสิ่งมงคลนะคะน้ำมนต์แล้วก็คำอวยพรของแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะลงบนมือคู่บ่าวสาวค่ะ
คนหลานเลยเดี๋ยวเราช่วยเลี้ยง เดี๋ยวเรามาไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่ใช่หนาไม่เชื่อไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มีอะไรอวยพร
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ประเทศเราประชากรน้อยมากเลยนะ เริ่มช่วยชาติได้แล้ว
สวยวันสวยคืนค่ะ คิดอะไรขออะไรขอพี่รุธได้เลย
มาช่วยเลี้ยงโกลเด้นด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอจริงเหรอเดี๋ยวจะไป
ขอบใครอวยพรทีหลังโกลเด้นนะคะ
เธอซื้อเธอซื้อเมื่อไหร่จะบอกมาแน่นอนฉันจะมาด้วย
ขอบคุณมากนะ จะจับอย่างเดียวจับมือไม่จับขา
น้ำพุทธมนต์ให้แก่คู่บ่าวสาวเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ใจดีมากความผิดด้วยนะคะอวยพรต่อเลยอวยพรเสร็จแล้ว
เก้าเลยนะ
กระโดดเลย
นะ เข้มแข็งนะ
เป็นผู้สมเฝ้าทรัพย์
เล่นนาน
หมอหมอ
หอมหน่อยขอหอมหน่อย
สนุกมากเลย
เอาต้องตัวตื่นเต้นก่อนหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
สนุก
ผิดช็อต
แต่งอีกไหมล่ะถ้างั้นน่ะ แต่งอีกสักสามรอบเจ้าบ่าวสนุก เลยเนาะ เพื่อนเต็มที่มาก แล้วกล้องก็เต็มที่มากดีใจ
เห็นน้ำตาไหลด้วย
ใช่ตอนรับตัวใช่ปะ
น้ำตาไหลด้วย
ดีใจไงเพราะว่า นางสารภาพว่าเออตอนขอแต่งงานไม่ได้คุกเข่าเพราะผิดแผน วันนี้ขอคุกเข่านะ
ผิดแผนนิดหน่อย
เออก็เลยขอโทษตอนที่ไม่ได้คุกเข่า
แผนนิดหน่อย
ไม่เป็นไรคุกเข่าวันไหนก็ได้คุกเข่าตลอดชีวิต บอกไม่ถูกอ่ะ ตอนเราเลือกเราก็ไม่รู้เลือกจากอะไรเหมือนกันเนาะ
เราจริงๆเราอยากให้มีหลาย moment คือ อยากให้มี moment ของคนที่ที่เป็นแบบ
ผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่ด้วยเพื่อนด้วย
คลายเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ทำงานด้วยเอาเอาหลายๆ moment มารวมกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่เราเลือกไม่ยากเลยเลือกคนพูด speech อะเรากาง เรากางแบบรายชื่อแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ได้เลยอืม
แล้วก็พยายามคะคะกลุ่ม
คะแล้วให้แบบมีจังหวะแบบอ่ะคนนี้แบบคลายเครียดหน่อยคนนี้แบบว่าเออ
เรารู้แหละว่าเพื่อนจะพูดอะไร
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ปรากฏว่าร้องไห้ทั้งงานเลย
คือเราแค่อยากให้คนอื่นมาพูดในมุมมองที่เราไม่ได้มองแค่เราหมายถึงว่าคนอื่นมองมองเรายังไงมากกว่าสำหรับเขานะเอออยากรู้ว่าคนอื่นมองคู่เราว่ายังไงอยากจะ อวยพรว่ายังไง
ยินดีกับเจ้าสาวด้วยครับที่ได้คุณสรุตมาเป็นสามีเพราะว่า คุณสรุตเนี่ยจากการทำงานของเขาเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าเขาดูแลเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานขยันมากๆนะครับเป็นคนที่พนักงานที่หายากมากคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อยากบอกทางรุ่นเหมือนกันว่า ถ้าพี่พี่ๆหรือว่าทางทีมอยากช่วยอะไรอนาคตต้องการอะไรทางเราพร้อมสนับสนุนเสมอ นะครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกท่านในงานวันนี้ด้วยครับแล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนะครับ รักกันยาวๆนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็อยู่ร่วมทุกข์กันร่วมสุขกันวันตลอดไปนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าคุณสรุตจะ ทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ว่าเจ้าบ่าวจะทำผิดอย่างเดียวเนาะเจ้าสาวทำอะไรผิดกันบ้างก็ได้แต่ว่าถ้าเราให้อภัยกันสื่อสารกันเชื่อว่าชีวิตคู่นะครับก็คือเราต้องใช้อย่างมีความสุขนะครับ เราเราไม่ใช่ใช้ชีวิตคู่เพราะว่าความทุกข์ตรมหรือว่าความอึดอัดใจอันนี้ฝากเป็นพิเศษ แล้วก็สุดท้ายนะครับข้อที่สี่ก็คือเราต้องมีเป้าหมายร่วมกัน ถ้าเรามีเป้าหมายร่วมกัน ไม่ว่าจะก้าวเดินไปทางไหน เราก้าวไปด้วยกันก้าวอย่างเคียงข้างกัน เชื่อว่าชีวิตของเราจะมีความสุขแน่ๆก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับ และขอยินดีมากๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เจอความท้าทายนะคะ ให้จับมือกันแน่น ๆ ให้จำไว้เสมอว่ามันจะทุกอย่างมันจะสอนเรามีมีอะไรให้เรียนรู้อยู่ในความท้าทายความยากนั้นเสมอค่ะ
Remember that everyone here from Bangkok, uh, Chonburi, Hat Yai, Singapore, Japan, um, are here for you because we are family and friends.
ค่ะ ทุกคนมาอยู่รวมกันที่นี่มาจากต่างที่เอ่อมาเพื่อคุณสองคน ทุกคนเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนค่ะ ทุกคนมามาเป็นสักขีพยาน
Yeah. So once again, thank you very much for having us and congratulations. And I'm looking forward to having more time, fun time, having more food together with you. ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ไปเลี้ยงเหล้าด้วยค่ะเขาบอกอ๋อไม่ใช่อันนี้แปลเองค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคน
อยู่ด้วยกันนานๆตราบจนที่ นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในการชีวิตคู่นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เคยมีครั้งหนึ่งนะคะแอนเคยพูดกับพี่แอนนะคะว่าแบบเหมือนอยู่ใกล้พวกพี่อะรู้สึกเหมือนเหม็นความรักอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะคือแอนไม่ได้ตั้งใจจะสื่ออย่างนั้นนะคะคือแอนรู้สึกว่าความรักของพี่ที่มีให้กันอะมันแผ่กระจายจนแบบคนอื่นคนรอบข้างเขารู้สึกได้ ค่ะ ก็ อ่า <laughs> ก็รู้สึกนะคะว่าทั้งพี่แอนพี่รุธโชคดีมากที่ได้มาเจอกันนะคะ ก็ ขอให้ทุกๆวันหลังจากนี้นะคะของพี่แอนพี่รุธ เป็นวันที่พิเศษเหมือนวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่แอนมีคนที่แอนรักแล้วก็รักแอนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็พี่ดีใจมากๆที่เป็นลูก เขียนมายาวมาก
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจคุณป๊อปด้วยนะคะ
ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งโชคดีนะคะแต่ทั้งคู่โชค เป็นความโชคดีของกันและกัน แล้วก็ความรักมันเหมือนเดินเข้าบ้านหลังหนึ่ง ที่ค้นพบว่าในที่สุดเราก็เจอที่พักใจจนได้แล้วพวกแกทั้งคู่ก็เจอมันจริงๆ ก็ขอให้ทั้งคู่เป็นตัวเองที่เก่งขึ้น ขอให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพบหัวใจที่เบ่งบานกับความหวังในทุกวัน ขอให้คอยปลอบโยนและออบโอบกอดกันและกันเสมอ ก็ประมาณ สี่ปี มึงกูดีใจอ่ะ
ก็ จริงๆจริงๆคนเราก็มีความสุขจากเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเอาวันนี้ใครสวย ไม่กี่เรื่อง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องคนรอบตัว จริงๆเราไม่ได้ต้องการคนที่ดีที่สุดที่จะมาอยู่กับเราแต่ว่า เราแค่ต้องการคนที่พอดีกับเราซึ่งมึงทั้งคู่ก็เคยเจอกันแล้ว อยากให้พวกมึงทั้งคู่รักกันนานๆซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาน่าจะรักกันนาน เราอยากให้ใช้ความพอดีตรงเนี้ยฝ่าฟันอุปสรรคที่ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ในวันข้างหน้าก็คือขอให้ผ่านไปได้ แล้วก็สุดท้ายมีหลานให้ด้วยแล้วก็เลี้ยงโกลเด้นด้วยนะเดี๋ยวจะไปเล่นด้วย
วันนี้ค่อนข้างดีใจครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ของของทั้งสองคนของเพื่อนทั้งสองคนเนี้ย จะเป็นใครท้ายที่สุดแล้วก็ปรากฏ ชัดแจ้งในวันนี้แล้วว่า เป็นคุณรุตกับคุณแอน เพื่อนที่ดีทั้งคู่ ที่ได้ได้มา จูงมือ ประคองแล้วก็เริ่มต้นชีวิต จากนี้สร้างครอบครัวที่ดีต่อจากนี้เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ครับก็ขออวยพรให้ชีวิตคู่ราบรื่นทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สมายจะยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนครับ
ขอให้จำวันที่ เรารักกันแล้วก็เราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันแบบวันนี้ เพราะว่ามันเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่ายเป็นการเลือกแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ว่าจะเจออะไรที่ยากแค่ไหนก็ขอให้ผ่านมันไปได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเจ้าบ่าวหรือฝั่งเจ้าสาว น้องสาวพี่สาวพ่อหรือแม่เราจะอยู่ข้างๆเสมอไป แม้ว่า จะแยกย้ายกันแล้วแต่เราก็ไม่ได้ แยกย้ายกันอย่าง อย่างขาดเราก็ยังเจอกันเหมือนเดิมอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมรักกัน จะรักและ support ทั้งคู่น้องเองก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน สู้ๆ
เราฝึกงานที่เดียวกันเนาะ แล้วเราก็เจอกันบ่อยๆ จนกระทั่งได้แบบเออเราทำงานด้วยกัน แล้วเราก็ ตกหลุมรักรอยยิ้มของเขา
อืมกี่ปีแล้วคะ
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีที่แล้วตกหลุมรักรอยยิ้มของเขา
ใช่
การเริ่มต้นความรักของแอนกับรุทค่ะเป็นความรักที่เริ่มต้นในตอนที่แอนหมดศรัทธากับ ความรักไปหมดแล้วแล้วก็ได้เจอกับรุทในจังหวะชีวิตนั้นพอดี รุทสามารถทำให้การกระทำธรรมดาธรรมดาทั่วไปกลายเป็นเรื่องที่พิเศษได้เช่นการรอมารับในทุกๆเช้า การรอทานข้าวเย็น แล้วก็ แค่การตั้งคำถามในทุกๆวันว่าวันนี้จะกินอะไรดี แอนนาเคยบอกคุณรุตมาตลอดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แอนอาจจะย้อนกลับไปไกลนิดนึงแอนอาจจะไปรอเจอหน้าแม่นิดที่โรงพยาบาลจุฬา ตอนอายุสองขวบแล้วเดินเข้าไปหาแม่บอกไว้ก่อนเลยว่า ดูแลผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเหมือนที่แม่ตั้งใจไว้ด้วยความอบอุ่นที่แม่กับป๊าให้มาอย่างเต็มที่และเดี๋ยววันหนึ่งแอนจะเดินเข้าไปหาเขาเอง เพราะว่าแค่เดินผ่านก็ ก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นมาก
You were made with love. You were made with love. You were made with love.
พอเราเจอกันตรงกลางปุ๊บมันทันทำให้เราแบบ ต่างมีโอกาสได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบดีขึ้นแล้วพี่แอนรู้สึกว่า พี่แอนชอบตัวเองตรงนี้อะแล้วพี่แอนชอบการที่มีเขาตรงนี้ด้วยก็เลย มันมันก็ต้องเป็นคนนี้แล้วอะตอนนั้นที่คิดกับตัวเองอะเนาะว่า มันรู้สึกว่า ขอบคุณทั้งทั้งการได้รับการดูแลและขอบคุณที่ได้ดูแล อืม อันนี้ที่อยากบอก
อะไร
มันเขี้ยว <laughs> อยากจะสวด
อยากจะนวดเหรอ
อยากจะนวดเลย
เออ
เอออยากจะนวดเลย